สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องโชกุนจะมาเป่ารถกระดาษของน้องโชกุนทั้ง3รุ่นนี้นะครับทุกคนมี1หัว2หัว3หัวว่าคันไหนจะแรงที่สุดนะครับทุกคน
ครับผมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็พ่อเปากับน้องโชกุนนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาทดสอบรถกระดาษของน้องโชกุนนะครับผมมี
หนึ่ง
กี่หัว
หัว
สองหัวสามหัว
สองหัวสามหัว
นะครับผมว่ารุ่นไหนจะ
แรง
แรงที่สุดแล้วก็ไปไกลที่สุดนะครับผม
ที่สุด
นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับทุกคน
ใช่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับหนึ่งหัวตัวไหนหนึ่งหัว
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้หนึ่งหัวนะครับผมโอ้โหนะครับผมหนึ่งหัวก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผม
หนึ่งหัวแบบ Unlimited Ammunition ครับ
<laughs> สองหัวไหนสองหัวสองหัวยกให้พ่อดู
นี่ครับ
อันนี้สองหัวนะครับผมหนึ่งหัวก็คือนะครับผมจะมีหัวจุดนี้นะครับผมสองแค่หัวเดียวนะครับส่วนสองหัวนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นสองแฉกนะครับสองหัวแบบนี้ไหนสามหัว สามหัวเป็นแบบไหนนี่นะครับตัวไหนหัวที่หนึ่ง
นี่ครับ
หนึ่งนะครับสอง
อันนี้ที่สองอันนี้ที่สาม
ใช่นะครับผมก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมหนึ่งหัวสองหัวสามหัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น้องโชกุนฝึกพับนะครับผมแล้วก็พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเทส
ใช่ครับ
ใช่ไหมว่ารุ่นไหนจะไปไกลที่สุดน้องโชกุนทำสถิติได้ไกลสุดกี่เมตร
3.7 เมตรกว่า
3.7 เมตรนะครับผมอันนี้น้องโชกุนเป่าเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้
เป่าเองพับเองทำเอง
ใช่เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองดูว่าระหว่าง3คันนี้นะครับผม3รุ่นนี้รุ่นไหนจะ
จะวิ่งได้กี่เมตร
ไปได้ไกลที่สุดนะครับผมเดี๋ยวให้น้องโชกุนเป่าให้ดูนะครับผมก็ชุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น้องโชกุนทำเป็น
ไกลที่สุด
รถกระดาษจิ๋ว <laughs> นะครับผมอันนี้คันจิ๋วนะครับผมแล้วก็ทำแบบลวดลายออกมาเยอะแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวที่น้องโชกุนฝึกพับนะครับผมช่วงนี้ปิดเทอมนะครับเพื่อนๆปิดเทอมกันแล้วก็มาฝึกนะครับผมฝึกพับรถกระดาษเหมือนน้องโชกุนแล้วก็เอามาเป่าเล่นกันได้นะครับไหนคันจิ๋วให้พ่อดูก่อน
นี่ครับ
โอ้โหคันนี้จิ๋วมากนะครับผม
แต่ไม่ได้จิ๋วระดับประเทศนะครับ
<laughs> ก็ถือว่า
อันนี้จิ๋วระดับ10ครับ
จิ๋วได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆนะครับใครที่อยากจะฝึกก็เข้ามาติดตามช่องน้องโชกุนได้นะครับผมก็มีคลิปรีวิววิธีการพับให้ดูด้วยนะครับผมหรือว่าจะเอาเป็นแบบสวยๆนะครับผม2หัวนะครับผมตัวนี้3หัวนะครับผมแล้วก็ระบายสีด้วยนะครับอันนี้1หัวนะครับผมระบายสีก็เพื่อนๆอาจจะระบายสวยกว่าน้องโชกุนก็ได้ โอ้
ถ้าใครอยากให้รถมันไปไกลนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ต้องเอาของอะไรที่แบบแบนที่สุดแต่ห้ามเปียก
อ๋อ นะครับก็คือ
ห้ามต้องเปียกครับต้องทั่บมาแบนที่สุดครับ
ใช ใช่ครับก็คือพยายามทำให้แบนที่สุดเพราะว่าเวลาที่เราเป่าออกไปนะครับผมเขาก็จะแบบต้านลมนะครับผมต้านลมให้น้อยที่สุดีต้านลมน้อยที่สุดนะครับผมบางที่สุดนะครับผมต้านลมน้อยที่สุดจะทำให้รถกระดาษไปได้ไกลที่สุดนะครับใครมี
ต้านลมได้ด ถ้าสมมติว่าเป่าแบบธรรมดามันจะปิ้นได้ง่ายครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวไปดูวิธีแล้วก็เทคนิคการเป่าด้วยน้องโชกุนก็มีเทคนิคการเป่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการเป่ารถกระดาษของน้องโชกุนพร้อมกับไปดูว่าระหว่าง3รุ่นนี้นะครับผมรุ่นไหนจะไปได้ไกลที่สุดนะครับผมไปชมกันเล
กันเล ย
ย
ถึงสนามแล้วนะครับ
นะครับผมมาถึงสนามแข่งแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นะครับน้องโชกุนก็จะมาลองทดสอบนะครับผมว่าเป่าตัว รถกระดาษนะครับผมทั้ง3หัวของน้องโชกุนจะเป็นยังไง นะครับ น้องโชกุนมีวิธีการเป่าไหมว่าวิธีการเป่าเป่ายังไงรถกระดาษถึงจะไปแรงมีวิธีการเป่าด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ มีครับ
การเป่าต้องทำยังไงครับผม
การเป่าใครจะทำแบบนี้หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อต้องมีท่าด้วยใช่ไหมครับผมวิธีการเป่านะครับผม
ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้ว่ารถมันเบาหรือว่ารถมันหนักแล้วก็เป่าเบาๆเทสว่ารถมันเบาหรือรถมันหนักครับ
อ๋อลอง test ให้ดูหน่อยครับผม โอ้โหนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจูนนะครับผมปรับ balance ของรถนะครับผมจะได้ดูว่ารถของเรานะครับผมมันเอียงไปข้างไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับผมมีวิธีการปรับด้วยนะครับผมปรับ balance นะครับผมของตัวรถด้วยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมบอกได้เลยนะครับผมสูตรนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือมั่วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องโชกุนได้นะครับตอนนี้กำลัง test นะครับผมกำลังทดสอบว่ารถนะครับผมจะวิ่งตรงไหมนะครับกำลังเช็คโอ้โหลองแล้ว โอ้โหลองแล้ว โอ้โหนะครับเวลาเป่าเราต้องกระแทกลมออกมาแรงๆเลยใช่ไหมครับผม
อันนี้เป็นการทดลองครับ ใช่ครับแต่ถ้าแบบนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
แบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับผมต้องแบบไหนต้องแบบไหน
ใช่ครับ มันต้องแบบ
ต้องกั้นลมหายใจด้วยใช่ไหม
กั้นลมหายใจตั้งแต่เก็บลมไว้เต็มตรงนี้ครับแล้วก็เป่าผลักออกมาครับ
เก็บลมไว้เต็มปอดเลยใช่ไหมครับผม แล้วก็เป่าออกมาอย่างแรง เป่ายังไง นะครับต้องออกมาให้เร็วให้สั้นที่สุดเลยใช่ไหมครับผมแล้วก็ให้ลมออกมาแบบเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเต็มที่ที่สุดครับ
อ๋อนะครับผมแล้วก็จะมีท่าการวางแขนด้วยใช่ไหมครับผมโอ้โหไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆใช่ไหมอันนี้ฝึก
ใช่ครับ หรือว่าใครจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ
โอ้โหอันนี้น้องโชกุนฝึกมากี่ปีครับ
ตั้งแต่ น่าจะ7 ขวบครับ
โอ้โหนะครับตอนนี้8ขวบแล้วฝึกฝนมาเป็นเวลา1ปีนะครับผมตอนเป่าต้องทำปากจูแล้วก็เชิดหน้าขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าแบบนี้ก็ มันต้องผลักตัวไป
โอ้โห ต้องพักตัวด้วยนะครับผม
ใช่ครับถ้าท่าแบบนี้มันจะผลักตัวไป
<laughs>
แต่ถ้าท่าแบบนี้ก็
โอ้โหนะครับปากต้องจูด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมจะสมกับที่ได้โม้ไว้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่านะครับรถกระดาษนะครับผม3คันของน้องโชกุน
จะแรงไหม
นะครับผมคันไหนจะแรงที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อเปามารอที่นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อเปามารอจุดนี้เลยนะครับผมอ่ะพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
อ่ะเริ่มจากคันไหนก่อน
เอาคันนี้
หนึ่งหัวใช่ไหมครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วบอกพ่อเปา
พร้อม
1 2 3โอ้โหนะครับผมตัวนี้เป็นตัวหนึ่งหัวนะครับต่อมา
คว่ำแล้ว
เป็นตัวสองหัว พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3โอ้โหตัวสองหัวนะครับผมจะแซงขึ้นมานิดนึงนะครับตัวสองหัวจะแซงขึ้นมานะครับส่วนตัวหนึ่งหัวน่าจะน้ำหนักเบากว่านะครับผมทำให้ท้องชี้ฟ้าเลยนะครับต่อมานะครับผมคันที่3ถ้าพร้อมนับบอกพ่อ
1 2 3
โอ้โห
โอ้
นะครับ
สามหัวไปนู่นเลย
คันนี้นะครับผมสามหัวเมื่อกี้แบบวิ่งตรงมากเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมมาถึงจุดนี้
น้องโชกุนอาจจะเอาลำดับ1กับลำดับ2ไปแข่งกันนะคะทุกคน
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือ3หัวนะครับผม3หัวนะครับ3หัวจะทะลุมาเลยนะครับ3หัวจะบินนิ่งไม่ใช่บินนิ่ง3หัวจะแบบวิ่งตรงมากเลยเมื่อกี้นะครับผมคันนี้
ไปไกลมาก วิ่งผิวครับ
ใช่นะครับผมเข้าเส้นชัยนะครับผมไปทำระยะได้ไกลสุดนะครับผมต่อมาก็คือ2 หัว
สองหัว
นะครับส่วน1หัวน่าจะเป็นตัวที่น้ำหนักเบานะครับผมทำให้แบบ
ใช่ครับ
เมื่อกี้นะครับผมแบบล่อนออกมานะครับผมอ่ะนะครับ
เขาบอกว่าถ้าน้ำหนักเบามันจะลอยครับ
ใช่น้ำหนักเบาเมื่อกี้ลอยแล้วก็สุดก่อนถึงจุดหมายก็นะครับหงายท้องชี้ฟ้า
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวน้องโชกุนจะลองเป่านะครับผมตัว
สองหัวกับสาม
2 หัวกับ3หัวให้ดูนะครับผมอ่ะ
คราวนี้เราชกุนจะเป่าไปตรงนู้นเลย
โอ้โหนะครับผมระยะไกลไหมนะครับผมพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อันนี้เป็นตัวกี่หัวครับ
สองหัวครับ
2หัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพ่อเป่าให้ดูว่าตัวไหนจะเป่าแบบ ตรงกว่ากัน
ไปดีสุด
อ่ะ นะครับผมพร้อมยัง
พร้อม
1 2 3โอ้โหนะครับผมตัวนี้เป็นตัว2หัวนะครับผมไปนู่นเลยนะครับต่อมาตัว3หัวเดี๋ยวก่อน <laughs> เอาหายใจก่อนหายใจแรงๆก่อนกั้นหายใจเข้า หายใจให้เต็มปอดนะครับผมดูท่านะครับถ้าพร้อมบอกพ่อ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
จุดปล่อยตัวตอนนี้พร้อมแล้วนะครับผมกรรมการพร้อมนะครับผมน้องโชกุนนับ
1 2 3
โอ้โหรอบนี้ออกตัวไม่ดีนะครับผมรอบนี้3หัวนะครับออกตัวไม่ดีถึงกับเหินขึ้นมานะครับผมแล้วก็นะครับตกลงมา
โอ้ สองหัวเป็นตัวชนะ
นะครับผมสรุปก็คือ2 หัวชนะไปใช่ไหมครับผม
สองหัวชนะ ใช่ครับ
นี่ก็คือรีวิวนะครับผมวิธีการเป่าของน้องโชกุนนะครับอันนี้น้องโชกุนถือไว้ลูก เดี๋ยวพ่อเปาเอาตัว1หัวมาให้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว1หัวตกรอบแรก <laughs> หนึ่งหัวตกรอบแรก
แต่อันนี้ตกรอบสอง
แล้วก็ที่ชนะก็คือ
สองหัวเป็นชนะครับ
สองหัวนะครับผมชนะ
เพราะว่าอันนี้น้องโชกุนพับครึ่งแล้วก็ตัดครับแต่ว่าอันนี้น้องโชกุนพับครึ่งแล้วก็พับอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับผมก็นะครับของน้องโชกุนก็คือลำดับหนึ่งก็คือ
มันจะหนากว่า สองหัว
สองหัวนะครับผมลำดับสองก็คือสามหัว
ลำดับที่สองคือสามหัวลำดับที่
สาม
สามคือหนึ่งหัว
หนึ่งหัวเย้นะครับเพื่อนๆนะครับผมพับได้กี่หัวแล้วก็รุ่นไหนแรงสุดนะครับผมสามารถมาคอมเมนต์นะครับผมที่ใต้คลิปน้องโชกุนได้นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิป เป่ารถนะครับผมกระดาษทั้ง3รุ่นของน้องโชกุน1หัว2หัว3หัวนะครับผมสรุป2หัวชนะไปเย้
ชนะขาดลอยเลย
ชนะขาดลอยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปเป่ารถกระดาษนะครับผมทั้ง3รุ่นของน้องโชกุนนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกด
ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
นะครับผมช่องน้องโชกุนกับพ่อเปานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโชกุนกับพ่อเปานะครับผมคลิปหน้านะครับเราจะมาพับกระดาษนะครับผมเป็นอะไรนะครับเป็นรถเป็นเครื่องบินนะครับผมก็
หรือเป็นบั้งโบะนะคะ
<laughs> ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับคลิปนี้น้องโชกุนกับพ่อเปาก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ